อ่า คืออ่าเรื่องโหงวเฮ้งจบไปแล้ว บ้านคุณเนี่ยนะ มัน มันอิ่มอิ่มมากเลยคือมัน มันมันไม่สดชื่นอ่ะ เออต้นไม้มันเยอะมากหน้าต่างหน้าต่างคุณก็ปิดแม่งอู้ไปหมด ไอ้ห่า เสียงอะไรก็ไม่ค่อยมีหน้าต่างก็ปิดอู้บ้านก็หลังแม่งตั้งเบิ่มไอ้ห่าอยู่กันสามสองสามคน แล้วมันก็เหงามันว้าเหวอยู่แล้วล่ะเพราะว่าบ้านคุณมัน เออแล้วตอนที่คุณไปต่อเติมใหม่ที่คุณให้ผมดูในแปลนเนี่ยนะ คุณไปต่อเติมผมก็นึกว่าคุณจะไปต่อเติมตรงนี้แล้วคุณจะทำกระจกรอบด้านคุณก็ไปทำทึบอีกนั้นไอ้บ้านทึบมากๆต้นไม้ครึ้มมากๆอยู่ๆไปมันก็เหงาอยู่แล้วฮะว้าเหวหนักเข้าว่าผู้ชายหมดสมรรถภาพทางเพศป่านนี้หมดไปแล้วมั้งคุณอ่ะ <laughs> นะนั่นแหละมันเข้าเข้าเกณฑ์ฮวงจุ้ยตรงนี้อยู่แล้วนะฉะนั้นวิธีง่ายๆตอนนี้เลยคือคุณไม่ต้องไปอะไรมากคุณกลับไปแล้วก็ไปลิดต้นไม้ออกบ้าง เออมันครึ้ม นะแล้วก็ไปเปิดหน้าต่างหน้าต่างบ้าง ห้องนอนก็อย่าให้อุดอู้มากไอ้ห่าเมดพม่าคุณก็มีตั้งสองคนสามคนก็ให้มันนั่นแหละให้มันเปิดหน้าต่างเช้าขึ้นมา เออเปิดหน้าต่างเช้าขึ้นมาให้มัน ลมมันถ่ายอากาศมันถ่ายเทต้นไม้ก็ลิดใบออกบ้างคุณปลูกไว้สักครึ่งเนี่ยผมเห็นคุณวาดภาพออกมาเนี่ยมันมีแต่ต้นไม้โอ้โหตายหาแล้วผมนึกว่าคุณไปอยู่ใน เทือกเขาหิมาลัยแม่งมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะคุณไปลิดมันออกให้เยอะๆคุณจะได้อยู่แล้วมันจะได้มีความรู้สึกคึกคักบ้างไม่งั้นแล้วชีวิตมันเหี่ยวๆเพราะตอนนี้คุณก็เห็นไหมเออ